อ่า สวัสดีครับ โอ้ ไปแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกม วิ่งกัน ที่ยากที่สุดนะครับ สำหรับผมที่เคยเล่นมาแต่จะไม่ยากที่สุดในโลกหรือไม่ ไปดูกันนะครับ ก็ภาวนาอย่างเดียวคือขออย่าให้เน็ตหลุดนะครับ พิมพ์มาเลยครับ Q W O อ้าว Q นะครับ Q W O P นะครับ แล้วก็ เข้าไปนะแล้วก็จะเจอกับอะไรเยอะแยะมหาศาลมากมายนะแล้วก็เข้าแรก นะครับก็ ชื่อเกมชื่อ Q W O P วิธีการเล่นก็ Q W O P นะครับ นะครับ ก็ มาดูครับมันยากยังไงนะ ดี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  ดีดีดี ดีดีดีเฮ้ยวิ่งหน้าดิมาวิ่งในหลังทำไม เออไมเคิลแจ็คสันเอ๊ะ เห็นไหมครับมันยากนะครับ ถ้าใครรู้ที่การเล่นก็ช่วยบอกผมด้วย นะครับ แล้วก็เป็นไมเคิลแจ็คสันไป นะครับวันที่ผมเล่นยังไงก็เล่นไม่จบหรอกครับ เออขอร้องเถอะเออ แอะก็ ลาไก่เกมนี้ได้เลยสวัสดีครับ
นี่คือรายการ
อ่าอ่าอันนี้ผมอัดไว้นะครับก็ อย่าสนใจมันเลยนะ
เอาให้มันห่างๆหน่อยได้ไหมไอ้ไม้เรียงสาม
เราก็
จะไปจุกทำไมตรงปาก
อ่า
ไม้มันได้
อ่า
เอกมาตั้งตรงนี้สิ
นะครับ
ฮะ เอาเอาสูงขึ้นมาสิ
นะครับก็
เออจะไปจุกทำไมตรงปาก
วิธีการเล่นก็ นี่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  นะครับก็ดูครับ นี่คือการฟิล์มกับฟีลนี่เออหนึ่งจุดห้าเมตรหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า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  หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปดแล้วครับความรัสติแล้วโอ้
ผมไม่ต้องสร้างเหมือนมึง
ดีดีดีเออ ดีดีดี เออ ดีดีดี ดี เยอะผมไม่แน่ใจก็รู้ว่ามันทำไงอะ วี โอ เออ เดี๋ยวครับโอ้ กระโดดไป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  เออ ลายแค่นี้ครับผมก็แค่มาแนะนำนะ ก็สวัสดีครับ